สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ วันนี้ก็พบกันอีกเช่นเคยนะคะ พบกันเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะวรดาก็ จะมารีวิวสินค้านะคะ แล้วก็นำเสนอสินค้าราคาพิเศษให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ วันนี้ เราจะมาลดหลั่นสินค้าในราคามาตรฐานนะคะ ราคางามมากนะคะ ถูกๆนะคะ เนื่องจากฟ้าฝนตกตลอดเลยนะคะ เงินก็ไม่พอหมุนเวียนก็เลยมาลดหลั่นให้พ่อแม่พี่น้อง FC ของวรดาทุกท่านนะคะ ในรายการจัดโปรสุดๆเลยนะคะ ในคลิปนี้นะคะ เป็นผ้าชุดของดักแด้จากชุดละ 1,800 บาท เราจะลดเพียงราคาชุดละ 1,150 บาทนะคะ เราจัดโปรสุดๆเลยนะคะ ไม่ได้กำไรแต่อยากได้ต้นทุนกลับคืนไปให้แม่กี่ทอนะคะ วันนี้เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาวรดาจะยกให้เลยนะคะ เป็นผ้านะคะ เป็นผ้าชุดนะคะ สวยนะคะเกรด A นะคะ ผ้าสวยเกรด A คัดน้ำหนักดีนะคะ คัดสรรมาเรียบร้อยแล้วนะคะ จากชุดละ 1,800 เรายกโปรเลยนะคะ ชุดละ 1,150 บาทนะคะ เราจัดโปรให้เลยนะคะ อันนี้เป็นผ้าชุดนะคะ ผ้าชุดผ้าสีก็สวยนะคะนี่ค่ะ ผ้าสีนะคะ อันนี้เป็นสีสวยมากนะคะ เรียกว่าเป็นผ้าสีนวลงามมากนะคะ เราจัดโปรให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ number 1นะคะชุดละ 1,150 บาทเท่านั้นนะคะ จัดโปรพิเศษนะคะ มีเฉพาะในคลิปนี้เท่านั้นนะคะ มาช้าหมดอดได้ของสวยนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ จัดโปรให้เลยนะคะหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจนะคะเหลืองทองนี่ก็สวยสุดๆเลยนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะเหลืองทองนะคะ ตัวนี้เงางามมากนะคะ ดูสีพื้นนะคะ อันนี้สีพื้นนะคะ อันนี้สีลายนะคะ สี2เม็ดลาย2เม็ดนะคะ สวยค่ะ ผ้าการันตีได้เลยนะคะ ผ้าดีมีน้ำหนักนะคะ เราจัดโปรให้ท่านนะคะ จัดโปรให้ท่านนะคะ ชุดละ 1,150 บาทนะคะ จัดโปรสุดๆเลยนะคะ ชุดนี้จัดโปรนะคะ สินค้าของเรางามทุกผืนทุกชิ้นนะคะ สินค้าของเราจัดโปรนี่ มีคุณภาพนะคะ ไม่ใช่ว่าจัดโปรแล้วของไม่มีคุณภาพนะคะ ของดีนะคะ ของดีมีคุณภาพนะคะ แต่เราอยากจัดโปรเพื่อคืนต้นทุนให้แม่กี่โทนะคะ อยากได้เงินมาหมุนเวียนนะคะ สวยค่ะ ลายงามมากนะคะ เราจัดโปรให้ท่านนะคะ ราคาชุดนี้พิเศษนะคะ 1,150 บาทนะคะ อันนี้ number 2ผ่านไปนะคะ อันนี้ number 3นะคะ number 3นี่ก็สวยนะคะ เป็นผ้าคัดมาเรียบร้อยนะคะ ผ้านิ่มนะคะ ผ้านิ่มนะคะ เรียกว่าเป็นผ้าชุดนะคะ สวยค่ะอันนี้ก็งาม อันนี้สีพื้นนะคะ เห็นไหมคะสีพื้นนะคะ ตัวนี้สีพื้น อันนี้ number 3นะคะ number 3นะคะ พิเศษให้เลยนะคะ 1,150 บาทเช่นกัน อันนี้ขอยกให้ท่านเป็น number 3นะคะ อันนี้ยกให้ท่านเลยนะคะ เป็น number 3นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะหากท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์มาได้นะคะ number 3สวยจริงๆนะคะ สินค้าเราคัดมาเรียบร้อยนะคะ number 3นะคะ เป็นผ้าชุดนะคะ ตัวนี้เรียกว่าเป็นผ้าชุดนะคะ ต่อมาอีกนะคะ ต่อมาตัวนี้ก็เป็นผ้าชุดนะคะ อันนี้ก็สวยนะคะ อันนี้ก็เป็นผ้าเกรด A มีน้ำหนักเต็มนะคะ เราก็มาจัดโปรเหมือนกันนะคะ ตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นสีฟ้านวลนะคะ งามมากนะคะ เนื้อผ้าเต็มทอแน่นนะคะ เราจัดโปรเช่นกันนะคะ ฟองมายกเบอร์ให้ย่าได้ไหม ยกเบอร์ให้ได้ไหม โปรพิเศษให้เลยนะคะ จัดโปรพิเศษให้เลยนะคะ ตัวนี้เป็น number 4นะคะ สินค้าของเราโอเคทุกผืนนะคะ มาจัดโปรให้นะคะ ราคาเดียวกันนะคะ 1,150 บาทนะคะ number 4นะคะ สินค้าของเราโอเคนะคะขยับเข้ามาอีก สวยค่ะ จัดโปรให้เลยนะคะ number ที่น้องอองฟองยกให้นะคะ น้องอองฟองสวัสดี FC หรือยัง น้องฟองหายหน้าหายตานะคะ เพราะว่าไปโรงเรียนนะคะ โอเค ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นสีกะปิสวยงามมากนะคะ ดูลายดูเชิงสิคะสวยค่ะ สวยเป็นลาย S นะคะ จากชุดละ1,800เรามาจัดโปร1,100เช่นกันนะคะ สวยนะคะ จะได้ยกสี ไหมคะ สวยงามดูลายนะคะ อันนี้ number 4นะคะ สวยค่ะ สวยจริงๆ จัดโปรนะคะชุดนี้1,100 บาทนะคะ150 บาทนะคะ อันนี้สีพื้นนะคะ1,150 บาทนะคะ จัดโปรให้นะคะ ต่อมานะคะตัวนี้ก็สวย อันนี้เป็นสีแดงนะคะ สีแดงสดใสนะคะ สีแดงสดใส แต่ว่าจะออกสีเม็ดมะขามนิดหน่อยเห็นไหมคะ อันนี้ number 5นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ number 5นะคะ เป็นเรียกว่าเป็น5ส่วนนะคะ ลาย5ส่วนสวยค่ะ ยาว4เมตรเช่นกันนะคะ สี2เมตร ลาย2เมตรนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ สินค้าของเราโอเคนะคะ สวยทุกผืนนะคะ สินค้างามมากนะคะ สวย อันนี้สีพื้นนะคะ งามมากนะคะ ในราคาเดียวกันนะคะ 1,150 บาทนะคะ อันนี้ number 5นะคะ สวยจริงๆนะคะ number 5นะคะ ต่อมาเป็น number 6นะคะ number 6อันนี้เป็นสีเหลืองทอง อันนี้มี2ชุดนะคะ แต่วรดาจะยกชุดเดียวนะคะ สวยนะคะ สวยงามเป็นลายหมีใหญ่นะคะ ลายหมีใหญ่ลายโบราณงามมากนะคะ สวย ลายหมีใหญ่ลายโบราณนะคะ จัดโปรเช่นกันนะคะ ตัวนี้สีพื้นจะเป็นสีนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ สีพื้นเป็นสีนี้นะคะ อันนี้ดำอมน้ำตาลนะคะ เรียกว่าดำอมน้ำตาลนะคะถ้าเราก็จัดโปรเหมือนกันนะคะ พิเศษนะคะ 1,150 บาทนะคะ มี2ชุดนะคะ หากท่านใดสนใจตัวนี้มี2ชุดนะคะ สวยงามงามมากนะคะ มีอยู่2ชุดหากท่านอาจเอาไปตัดเป็นคู่แฝดก็ได้นะคะ ให้คุณพ่อใส่ด้วยก็ได้นะคะ ตัดเป็น เสื้อสีให้คุณพ่อนะคะ เราก็ใส่เป็นกระโปรงลายนะคะ ต่อมาเป็น number 7นะคะ number 7อันนี้ก็สวยนะคะ อันนี้เป็นสีม่วงนะคะ เป็นม่วงสวยมากนะคะ ม่วงตัวนี้นะคะ สวยนะคะ ดูลายดูดอกนะคะ แน่นนะคะ แน่นหนามากนะคะ แน่นหนาแน่นหนาจริงๆนะคะ เราจัดโปรเช่นกันนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ดูสีพื้นนะคะ งามมากเห็นไหมคะสีพื้นนะคะ สวยค่ะ เป็นสีม่วงตัดประกบกันงามมากนะคะ เราก็จัดโปรเช่นเดิมค่ะ 1,150 บาทนะคะ ลดแล้วลดอีกพิเศษแล้วพิเศษอีกนะคะ ลดแล้วลดอีกพิเศษแล้วพิเศษอีกนะคะ จัดโปรให้เลยนะคะ ผ่านไปนะคะ number 7นะคะ ต่อมาเป็น number 8นะคะ number 8ตัวนี้สวยค่ะ สีน้ำตาลอมทองนะคะ เรียกว่าสีน้ำตาล อมทองหรือเรียกว่าสีเงินอมทองก็ได้นะคะ สวยค่ะ สีเทาอมทองก็ได้ สีเงินอมทองก็ได้ สวยสวยมากนะคะ ตัวนี้นะคะ สวยเรียบร้อยใส่สวยสวยนะคะ ลายดูดีนะคะ ใส่ได้ทั้งงานบุญงานบวชงานแต่งได้หมดเลยนะคะตัวนี้นะคะ ในราคาเหมือนกันนะคะ 1,150 บาท 5 ชุดเหมือนกันนะคะพ่อแม่พี่น้องสวยค่ะ ดูสีพื้นสิคะงามมากนะคะงาม สีพื้นก็โอเคสวยนะคะ ต่อมาเป็นชุดสุดท้ายในคลิปนี้นะคะ number 9ใช่ไหมน้องออกฟอง ค่ะ เป็นสุดท้ายในคลิปนี้นะคะ เราก็จัดโปรให้เลยนะคะ น้ำตาลนะคะ แต่อันนี้เป็นสีตะกอนะคะสีตะกอตัวนี้ต้องขายชุดละ1,800นะคะ แต่วันนี้เราอยากให้พิเศษพ่อแม่พี่น้องนะคะ ให้พ่อแม่พี่น้อง FC ของเราทุกคนนะคะ เราก็ให้พิเศษท่านเลยนะคะ ในราคาเดียวกัน 1,150 บาทนะคะ สวยนะคะ อันนี้เป็นสีตะกอ สีน้ำตาลเขาเรียกว่าสีกาบอ้อยนะคะ เรียกภาษาอีสานที่เรียกภาษาเห็นไหมคะนี่ค่ะสีผ้าพื้นงามมากเลยนะคะ ภาษาอีสานเรียกว่า กาบอ้อยนะคะ ลายกาบอ้อยนะคะก็ให้พิเศษนะคะ ราคาเดียวกันนะคะ หากท่านใดสนใจแคปมาเลยนะคะ สวยงามมากเนื้อแน่นนะคะ อันนี้เรียกว่าสีตะกอนะคะ สวยค่ะสีตะกอโอเคเลยนะคะ งามมากนะคะ ในคลิปนี้จะเป็นผ้าดักแด้นะคะ ผ้าดักแด้1 คูณ 4 เมตรนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ จัดราคาโปรเลยนะคะชุดละ 1,150 บาทหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็ดูเบอร์โทรนะคะ 0985142596 เป็นเบอร์โทรที่ add ไลน์ได้นะคะ 0818725837 เลิกใช้แล้วนะคะโละทิ้งไปแล้วนะคะ วันนี้เราก็มานำเสนอให้สินค้าดีๆ หากท่านยังไม่มีไลน์ก็ add ไลน์เบอร์โทรใหม่นะคะ add เข้ามาหากท่านมีแล้วไม่ต้อง add นะคะ เพราะว่าเรามีไลน์เดิมอยู่แล้วนะคะ เราก็จะ run มาหากันแล้วนะคะ หากท่านใดสนใจท่านก็ทักมานะคะ ท่าน add ไลน์ไม่เป็นก็โทรหาวรดาจากเบอร์โทรเช่นกันนะคะวรดาจะ add ไลน์ให้นะคะ ขอบพระคุณพ่อแม่ที่ให้ตลอดนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ